สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อ
สงเฮาก็บ่เสียบ่หายหยัง
บ่ได้บังคับ
บ่ได้บังคับผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งจังซี่แหละ
เนาะพ่อ
ค่ะ
อืมเพราะว่าพ่อจ้อยนี่ก็เว้าความจริงฝันจริงฝันอีหลีครับ พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟังครับ งวดนี้ คันผู้ใดมักก็จังค่อยติดตามพ่อจ้อยคันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องติดตาม
กันเลื่อนผ่านได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่ามันอยู่กับส่วนบุคคลครับเงินอยู่ในถุงเฮา บ่มีผู้ใดกล้าจกเอาครับ แล้วก็บ่มีผู้ใดกล้าไปนั่นกับเฮาพร้อมครับเงินอยู่ในถุงอยากเฮาอยากลงทุนก็ลงทุนบ่อยากลงทุนก็แล้วไป พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟังครับพ่อจ้อยย่างไปหนทางครับ ไปพ้อเสียงลึกลับสองคนครับ ถามพ่อจ้อยมาว่าเจ้าถนัดซ้ายหรือถนัดขวา เขาบอกพ่อจ้อยว่าถนัดซ้ายหรือถนัดขวา พ่อจ้อยก็เลยว่าถนัดขวาแล้วกันเจ้าถนัดขวาเจ้าก็ไปทางขวาเจ้าสิมีโชคเขาบอกพ่อจ้อย พ่อจ้อยก็เลยย่างไปย่างไปย่างไปไปเห็นสาดพื้นหนึ่ง ปูอยู่ แต่มีเงินอยู่หันเจ็ดกล่อง มีเงินอยู่หันเจ็ดกล่องพ่อจ้อยก็เลยไปนั่งนับเบิ่ง เงินเจ็ดกล่อง มีใบเศร้าสามใบแล้วก็เงินเจ็ดบาทครับ เป็นหกสิบเจ็ด ครับ หกสิบเจ็ด อืมเป็นหกสิบเจ็ดครับ หกสิบเจ็ดเบิดชูกล่องครับเงินเจ็ดกล่อง
ค่ะ
เป็นเงินหกสิบเจ็ดบาททุกกล่องพ่อจ้อยนับเบิดชูกล่องครับ บาดนี้พ่อจ้อยก็ลุกขึ้นมาย่ำมื้อเช้าพ่อจ้อยก็เลยเอาไปลงทุนครับ
เน็ตค้างว่าซั่น
ไปลงทุนมาไว้ หาลังเทียมันเตรียมมันอันมันสิเสียความรู้สึกก็จังซี่ล่ะพ่อจ้อยก็ ไปลงทุนมาแล้วพ่อจ้อยฝันว่าเห็นเงินอีกสี่กล่องครับ เงินสี่กล่องว่ามันเงินหน่อยครับ แบ่งพันล้วนๆแล้วก็หลายพร้อมแล้วก็เป็นเงินหลายพร้อมสี่กล่อง พ่อจ้อยย่างไปไปเห็นเงินสี่กล่อง
เน็ตแย่ว่าซั่นโอ้ก็ญ้อนเน็ต
อืม ถ้าเบิ่งว่ามันสิมันสิแมนหรือบ่แมนมันสิคิวหรือบ่คิวแต่ว่าในความฝันพ่อจ้อยนี่ พ่อจ้อยว่าถืออีกแล้วจังซี่ล่ะ ก็คือถืออีกแล้วเฮ็ดจังไดก็ถือจังซี่ล่ะ
ในความ
เพราะว่า เลขของพ่อจ้อยนี่ พ่อจ้อยว่า ตัวไหนมันหนักนี่ซื้ออ้อมมันไว้
ค่ะ
ก็คือวางหันพ่อจ้อยก็ยังบอกว่า ให้ซื้อศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ผู้ใดบ่ได้ยินก็แสดงว่าผู้นั้นหูหนวก อืมพ่อจ้อยบอก เลขศูนย์เลขหกศูนย์นี่พ่อจ้อยออกแต่ต่องวดครับ
ให้มาตลอด
แม่นครับ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่มักหาศูนย์กับเจ็ดศูนย์หลายกว่า พ่อจ้อยเลยไปลงทุนตัวนั้นหลายแล้วเลขเลยบ่เกิงกัน ก็ได้อยู่แต่ว่าแหงบ่ได้หลายครับ พ่อจ้อยก็มีกำไรหลายบาทเติบอยู่แต่ว่าแหงบ่ได้หลายครับ เพราะว่าหนึ่งมันซื้อบ่ได้ ก็คือมันซื้อบ่ได้มันก็คือบ่ได้หลาย ให้ระวังให้ระฟังเบิง ระวังเงินเจ็ดกอง กองละหกสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
พอจ้อยว่าออกอีหลี ไปจังเถอะเบิง บ่แม่นออกอีเหลนไปจังเถอะเบิง ตัวพ่อจ้อยซื้อรัดไว้ตัวหนึ่งก็คือห้าหก เพียขึ้นเพียลง ว่างหันพ่อจ้อยใส่บักหกเจ็ดศูนย์ว่างหัน หมื่นขีดินล่มครับ
ตัวได้กับพ่อ
หกเจ็ดศูนย์ครับว่างหันพ่อจ้อยหนักเต็มพิกัด
โอ้
ว่ามันมันเป็นเลขบนมันพันเสียกว่าแม่นเลขบนนั่นสิ
จ้ะ
พ่อจ้อยก็ถึงบ่ถือหลาย ก็ถือ ก็ถือว่าก็ได้หลายอยู่แต่ว่า พ่อจ้อยนี่บ่ได้หลายทองวดก้อนครับ
ค่ะ
งวดก้อนนี่พ่อจ้อยได้หลายอีหลีครับ งวดนี้ ครึ่ง ครึ่งแสนน้อยครับ งวดนี้ได้หาหมื่น
อืม
แต่พ่อจ้อยลงทุนไป สามหมื่นครับงวดนี้
อืม
ได้หาหมื่น หนักอีหลี พ่อจ้อยก็บอกว่าคันเลขออกตัวสี่หนึ่งห้านี่พ่อจ้อยจะตายครับ แต่ป่านนั้นคนยังไปหาซื้ออยู่ครับ
ค่ะพ่อ
จักซื้อเฮ็ดอีหยัง พ่อจ้อยย้ำแล้วย้ำอีกบ่อยากให้เสียเงินนี่เถอะ
ค่ะ
คนก็ว่ามันตัวมากจังซั่นจังซี่จังซี่แหละ
ค่ะ
แม่นพ่อว่าอยู่คันออกตัวนี้หมด
เออบ่ให้เสียบ่อยากให้ซื้อมันสิเสียเงินจังซี่
ซื้อให้มันได้เลยนะพ่อเนาะ
แม่นซื้อมันได้รถพ่อจ้อยว่าผู้ใดไปนำพ่อจ้อยนี่ พ่อจ้อยฝันดีปานนี้นี่ พ่อจ้อยว่าถือแล้วเลขถืออีกแล้ว ระวังหกเจ็ด กับห้าหกตัวไหนสิเป็นตัวออกงวดนี้ ก็จะเฝ้าเตรียมเฝ้าอันเลขสามตัวคือเจ็ดหกเจ็ด จักสิไปตียังไงพ่อจ้อยก็เป็นเจ็ดครับ เงินก็เจ็ดกองครับ
ค่ะ
กองละหกสิบเจ็ดบาทครับ มันสิแมนบ่แมนก็ก็จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิฝันแม่นอีกบ่จังซี่ ฝันคิวอีกบ่สิ
ค่ะ งวดที่แล้วนี้ กะถ้าตัดเลนก็คือได้เนาะพ่อเนาะ
แมนครับเพราะว่าพ่อจ้อยออกออกไข่อยู่ครับหกศูนย์
พ่อ พ่อก็ย้ำพร้อมเด้
แมนครับ
พ่อย้ำว่าจะได้กับงวดว่าหัน
คืนสุดท้ายนั่น คืนสุดท้ายที่เลขออกนั่นสิมีผีตัวหนึ่งเป็นพ่อไส้มาหาพ่อจ้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าเคยเห็นผีบ่พ่อใหญ่จ้อยว่าซั่นงวดที่ผ่านมาพ่อจ้อยก็เลยไปบอก เอฟ ซี ของพ่อจ้อยทั่วโลกผู้ใดทั่วบ้านสิได้เบิดทุกคน
ว่า
มันว่า นี่ละผีมันว่า
อืม
เอาผียังคือสิคือคนว่าซั่นก็จังคือเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่นมันว่า มันถูกจับผมนี่ถอดหัวโกดๆขึ้นมาเลย
ค่ะพ่อ
ยังเว่าแว่ๆอยู่เอาจับออกมาจากข้อแล้ว นี่ละผีมันว่า
ค่ะ
พ่อจ้อยว่า เอ้า มันก็สิบ่มีอันอื่นเด้อ เอฟ ซี เอ้ยก็ซื้อแต่ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เท่านั้นก็ถือแล้วเลขคันมันบ่มาตัวพ่อจ้อยพ่อจ้อยก็บอกงวดที่ผ่านไปบางหนึ่ง มีกำไรอยู่หมื่นปลายๆเพราะว่าบางงวดบางหนึ่งพ่อจ้อยซื้อหลายครับเบิดสามหมื่นครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเงินเบิดสามหมื่นครับ
อืม
ที่พ่อจ้อยเบิดหลายก็คือเลขมีที่มาครับเพราะว่าเลขมีที่มาเนี่ยมามือเลขออกพอดี
ค่ะ
ก็โทรมาหาพ่อจ้อยได้เด้อผู้ส่งเลขมาให้พ่อจ้อยนั่นพ่อจ้อยยังรออยู่ครับ ยังรออยู่เด้อ
เพิ่นให้จักหางพ่อ
รอคำ หางเดียวครับ
หางเดียวเม็ดเดียวบ่ผู้ส่งมาให้นั่น
แมนครับเขาตะลักลอยครับ พ่อจ้อยก็บ่อยากเว้าพ่อจ้อยสะบักสะบอนมันเด็กตัวนี้
แต่ว่าก็
พ่อจ้อยเคยถือพ่อจ้อยเคยถือที่เขาส่งมาให้พ่อจ้อย
อ๋อเคยถึงน้ำเพิ่น
เคยถืกนำเพิ่น
แมนครับ
แต่ว่างวดที่แล้วบ่เข้าบ่
บ่เขาครับ
เขาตะลักร้อย
เขาตะลักลอยเขาตะสาม
โอ้
เขาส่งมาให้พ่อจ้อยเทียหนึ่งนั่นก็คือ หนึ่งซีซีครับ
ค่ะ
ตรงเป๊ะครับเขาสามตัวเลย
อืม ก็เลยต้องติดตาม
กับกับหัวตะโพมากับหัวตะโพมานี่จากปีใหม่มานี่หัวตะโพมา
ค่ะ
ก็โทรมาบอกกับพ่อจ้อยนี่ ที่ให้เรียกพ่อจ้อยมานั่นแหละ ก็โทรมาบอกมายืนยันนั่นยันคือว่าเอาเท่าไรพ่อจ้อยก็ให้เท่านั้นครับ
จะได้มั่นใจขึ้นเนาะ
แมนครับเฮาสิได้พึ่งผ้าใส่กันอีกจังซี่
ค่ะ
เพราะว่า อันมันบ่ถือก็มันเบิดไปแล้วก็พ่อจ้อยก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าก็ต้องโทรมาบอกกันแน่จังซี่ล่ะ
ค่ะ
พ่อจ้อยก็บ่อยากเปิดเผยหรอกเพิ่นก็เป็นคนใหญ่เติบอยู่ครับ
ให้เพิ่นแบ่งปันมา
อืมเพิ่นแบ่งปันมาเพิ่นมาเว้าสู่พ่อจ้อยฟังว่าเออมัน
โลดเนาะพ่อเนาะ
ผิดพลาดไปแล้วก็อย่าหวนเถอะเอางวดใหม่จังซี่แหม อยากได้กำลังใจเว้ากันดีๆจังซี่ล่ะพ่อจ้อยก็ ถือว่า พ่อจ้อยก็เคยได้น้ำเพิ่นเป็นเงินหลายครับ
อืม
พ่อจ้อยได้ซื้อเลขน้ำผู้นี่ล่ะ
ค่ะ
ถึงเจ็ดหมื่นครับ
เท่าไหร่ก็พ่อ
เจ็ดหมื่นครับ
โอ
บ่มีหอด้หักครับ
โอ้
ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่ได้ว่าครับก็บ่ได้ว่าเพิ่น
เพราะว่าใจรัก
ค่ะ
อ่าเพราะว่าหลังจากสี่หนึ่งหนึ่งแล้วถือนั่นเป็นงวดที่สามครับ
ค่ะ
งวดที่สามบ่มีหอดหักเลขหกตัวบ่มีพ่อตัวครับ
พ่อเคยเว้าสู่ฟัง
จ้อยต้องเว้าจังซี่เลยเพราะว่า
แต่ก็บ่ได้โทษไผเนาะพ่อ
บ่ได้ตรวจไปแล้วเจ้าของซื้อเองไหม
เจ้าของบ่บ่มีไผมาบังคับ
บ่แล้วเจ้าของมักเองซื้อเองพอจ้อย พอจ้อยจากงวดนั้นลดลงปั๊บพอจ้อยซื้อเลขงวดละสามพันครับ
อืม
อยู่คิงนิ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเจ้าของสูกแล้วก็ทยอยขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาขึ้นมามีงวดนี้พอจ้อยซื้อหลายครับงวดที่ผ่านไปบางหนึ่ง สามหมื่นเต็มเต็มครับ
หมดสามหมื่น
คันซื้อได้หลายนี่แห้งสิซื้อเบิดหลายกว่านั้นครับ
ค่ะ
เลขมีที่มานี่พ่อจ้อยเบิดหมื่นหนึ่งครับ
มันอ่านก่อนบ่พ่อ
เบิดหมื่นหนึ่งครับพ่อจ้อยลองหาซื้อจนเต็มจนอันจนนั่นเบิด
มันมันบ่มันหมดแล้ว
อืมเบิด
เขาบ่ขายให้แล้ว
แมนบ่ขายแล้วจังซี่
แม่นซั้นสิเบิดหลายกว่านี้
นี่แฮงเบิดหลายกว่าเก่า
แต่ว่าก็ถือว่าบ่ขาดทุนเด้เนาะ
บ่ครับ
ยังได้ทุนคืนมาอยู่กับกำไรนิดหน่อย
แมนครับ เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ถือขาหมื่นครับ
ค่ะ
มันมีกำไร
ก็คือพี่น้องได้เขามาฟังในคลิปพ่อจ่อยนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้อง
จ้ะให้อีพ่อ
แมนครับ
มัก
ยกตัวเลข
เพราะ
ไผมัก
ให้เบิ่ง
ว่า
มัน
นะจ้ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่บ่ได้บ่ได้ขันบ่ได้หยังบ่ได้บังคับ
บังคับไผ
คันว่าอยากให้พี่น้องถือนี่พ่อจ้อยก็ต้องเน้นเน้นให้พี่น้อง
ค่ะ
เน้นให้พี่น้องนี่ เบิ้งนี่เอา เงินเจ็ดกอง กองละหกสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
สิให้พ่อจ้อยตีแบบใดเขาก็ว่าคันพ่อจ้อยไปทางขวานี่พ่อจ้อยสิมีโชคครับ
ค่ะ
เขาบอกพ่อจ้อยครับสิมีโชคครับพ่อจ้อยก็ย่างมาพ่อจ้อยก็เห็นเงินอยู่เจ็ดกองครับ
ค่ะ
กองละหกสิบเจ็ดบาทบ่ได้ตียากคันมันออกเลขออกนี่เจ็ดหกเจ็ดนี่ แผ่นดินเดียงครับงวดนี้อย่าเฝ้าอันอย่าเฝ้าเตรียมพ่อจ้อยเว้าเล่นซื่อๆ
แผ่นดินเดียง ค่ะ
ขายให้มันได้เงินน่ะตัวจริงๆอ่ะมันบ่ใครออกดอก มันสิไปออกแต่ตัวกันนั่นเสีย
อืม บางเทื่อกับตัวที่เฮาบ่ได้เขียนลงมันก็ออก แต่หากเว้าย้ำเว้าซ้ำให้ฟังอยู่
แมนครับแมนอีหลีครับ
ให้เบิ่งให้ฟังเอาพร้อม
แมน ขั้นผู้ใดเบิ่งพ่อจ้อยอยู่เดี๋ยวนี้คันเลขมันสิเป่าคันเลขพ่อจ้อยสิถืกนั่นมันสิมีอยู่แค่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่านั้นกับหกเจ็ดเท่านั้น ฟังเบิ่งคักๆครับ ผู้ใดสิเอาไปลงทุนก็ต้องตัดลิ้นครับ
ค่ะ
คันมันเป่าเนี่ยมันสิเป่าเจ็ดเจ็ดเลย เพราะว่าหนึ่งเงินเจ็ดกองครับ เขาบอกพ่อจ้อยว่าคันเจ้าไปทางขวานี่เจ้าสิมีโชค เงินเจ็ดกอง กองละหกสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
แล้วพ่อจ้อยก็ไม่ได้ตีเลย ที่เขาเอาไว้พ่อจ้อยก็ต้องเอาตามเงินนั่นสิล่ะเงินก็จักมันเงินผู้ใดเอาไปกองไว้
ค่ะพ่อ
อ่าจักพ่อจ้อยสิว่าจังไดจังสิล่ะเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยก็บอกกันโชคกันลาภผู้ใดผู้ใดอยากไปนำพ่อจ้อยก็ไป ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งจังสิล่ะ
แต่ว่าพ่อจ่อยนี่มัก
บ่ต้อง แมนพ่อจ้อยนี่มักพ่อจ้อยลงทุนหลายเลยครับ
เฮ็ดเองซื้อเองพร้อม
แมนแล้วก็บ่ซื้อเลขผู้อื่นครับพ่อจ้อยบ่ซื้อเลขผู้อื่นแม่นบ่ถือก็เฮาก็สิบ่ได้ไปว่าให้คนจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
คนลางคนนี่ซื้อเลขซื้อไปทั่วทีปทั่วแดนครับ
แต่ว่า ค่ะ
ซื้อไปทั่วทีปทั่วแดนซื้อไปถือเลข สองพัน ครับซื้อเบิดหมื่นหนึ่งครับ
ค่ะ
บ่แมนครับ อันนั้นเลขสิงแล้วครับ เลขสิงแล้วครับ เลขสิงผู้นั้นแล้วครับ
แต่พ่อก็คือมีจุดยืนยืนของพ่อ พ่อเอาเลขพ่ออย่างเดียวบ่เอาเลขไผแม่นบ่
แมนครับ บ่เอาเลขผู้ใด คันเลขมีที่มาคันเลขออกมาจากข้างใน พ่อจ้อยก็เล่นหลายครับ
ค่ะ
เล่นด้วยความมั่นใจพร้อมถือก็ถือกระสร้างมันจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เฮาเคยได้เคยดีแล้วจังซี่ล่ะ ก็แบ่งปันพี่น้องก็ว่าเลขลับก็ว่าเลขลับจังซี่ล่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ